อืม หมกละซาวละซาว โอ้ คืองามคักแท้เนาะ
โอ้ปลาคอปลาแคปลาปลาหัวแข็งเลยนี่
อืม นี่ นี่เขาหัวแข็ง
ใส่เป็นจังใดปลาหัวแข็ง
นี่นี่นี่ปลาปลาสร้อยแม่ลูกมันแม่ลูกปลาสร้อยแม่
โอ้ลูกปลาซอยนะ
ใช่
<laughs> ตายมื่น สวัสดีค่ะ พี่น้องมาทงน้าเมื่อนี่ทงน้าอีกแล้วนะจ๊ะกลับมาบ้าน <laughs> วันจันทร์สีแดงคือเก่า <laughs> เสียนั่นมาเบิ่งว่าเฮาสิไปหยังกันเด้อพี่น้องเด้อเฮาสิบูปลาบูดงไปใส่เด้อ โอ้ตะกี้เป็นปลาไผ่เนาะเอ้ยเนาะ หาว่าสั่นก็คือจังปลาใหญ่ใหญ่ทางออกแล้วก็คือบ่ปานใด
แม่น
เนาะ
ก็กี่ไงหัวคาบูกับบซอด
ตะกี้บูว่าสั่นบูปลาไผ่แหม
มันก็ต้องเดิน
เออมาล้ำลึกความหลังพี่น้อง <laughs> ตะกี้โอ้ยสิงสถิตอยู่รอปลานี่แหละพี่น้องหาหน่อไม้
กลมันแสง
กวนหาหน่อไม้กวนมันแสงรักปลาขอนเขาเจ้าพี่น้องเอ้ยอย่าว่าข่อยอ่ะ <laughs> สิงก่อไผ่
ไฟเห็นเสื้อแดง
โอ้พี่น้อง <laughs> ควายตื่นเสือแดงพี่น้อง
มามามาเอารอดมามาต้องคนเขาไง
เดี๋ยวมันเนี่ยมันไล่วะ มันบ่ไล่เนาะ น้อง <laughs> เพิ่นบ่เห็นเพิ่นเห็นคนงามบ่วะ ใส่เสื้อแดงพร้อมเด้ นั่นแหละ
มาแล้วอะไรให้รู้ โอ้ยเสียเสียเสียสั้นเขาออก
ว้าคือตัวใหญ่แท้เพิ่นมีชื่อบ่นี่
ไม่รู้ แต่ที่อะไรก็ไม่รู้
โอ้ทางป่าออกกว้างเลย สวัสดีจ้า โอ้พี่มีควายน้อยอีกตัวหนึ่งโอ้มีสามตัวคนตัวนี้ โอ้เห็นกอไผ่กับคันแขว <laughs> ยังหาทำไม
เอาไปลงสาบ่
อืมพี่น้องกันมายามตรงได้วันที่นี่เบิ่งป้าด
ที่นี่เขาเอาหลายขึ้นอีก คือว่าเต้นลงว่ะ อันนี้ก็คือตรง
นี่ อันนี้เขาเอิ้นว่าตรงเด้อค่ะเด้อพี่น้องเอ้ย แม่มายามป่าจ้ะ โอ
เออ้บูทแล้วเขาไง
กอไผ่ก็ยังเหลือพอได้หาอยู่เนาะ
แม่นไง
นี่พูดน้อยไหมออกจาก
เหี่ยวซากแรกข่อยตัดขั้นก่อเนี้ยแล้วข่อยว่าทันอะไรมาก่ออยู่
น่ะ
มันความไม่รู้จักไหนเงี้ย
เมื่อนั่นข่อยว่าก่อหอบนี่ล่ะขั้นก่อข่อยหัก <laughs> ข่อยว่าโอ้ย
โอ
นู่นน่ะเห็น้ไหม
โอ
เยอะมาก้เลย
ต้องเอาคูลงไปตักเอาวะ
ได้มันนั้นมาแต่บอกมาแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวถาเบื้องตอนเอาขึ้นมานะจ๊ะเนาะอ่า
ปลาอะไรคือ ปานาปาตา
<laughs> ปลาซิวเอา
ปานาติปาตา
เวรมณีสิกขาปะทัง
วิถีชีวิตนะ
เออเป็น
ไม่ใช่น้อยด้วยนะ
บ่อนั่นปลา
บ้านบางทีอะไร เออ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  เออ
อันนี้ต้องใส่เบิดคืนบ่หรือยามเรื่อยๆฮะ
ยามเรื่อยๆ
ยามเรื่อยๆอ๋อ
แม่มันน้ำมันลงสิน้ำบกนี่ก็ต้องมายามเรื่อยๆ
เออ
ออกจากตัวอำเภออำเภอไปนั่นเจ็ดกิโลแปดกิโล
อืม ปาด
ต้องเนาะสรุปมันเมีย
มันต้องย้อสะดุ้งให้มันเมื่อยเลยมัน
เอาก็อยากย้อนเนาะ
เนาะมันมันได้คนละฟิวมันได้คนละฟิว
แม่น
<laughs> ปลาพี่น้องมีหลายป่าเลยจ้ะอันนี้ปลาต่งนะจ้ะเด้อนี่ ปลา <laughs> แตกสดๆอยู่ มีปลาเข็งค่ะปลาเข็งปลา
ปลาเล็กปลาน้อย
ปลาเล็กปลาน้อยปลารวมนะจ๊ะเป็นปลาธรรมชาติเนาะ โอ้ยสะอ่อนแท้ นะยังบ่เบิดเด้อจ้ะ
สี่หมื่นชีวิต
<laughs> จักจักหมื่นก่อนสี่หมื่นชีวิต
สี่หมื่น
พูดละสองหมื่น
<laughs> พูดละสองหมื่นนะป้าพี่น้อง
เนี่ย
นี่เต็มเลยอ่ะ
ไปลงสาขึ้น
ไอ้ต้องยามเรื่อยๆบ่หรือว่าจังใดนี่
เอาไปปล่อยสาเลยบ่นี่
ย้ำ ตลอด
ยามตลอด
ขอพยายามไม่ตายไหม
โอ้พี่น้อง
อืม
สองคู่พี่น้องเอ้ยหมกละซาวละซาว โอ้คืองามคักแท้เนาะ
โอ้ปลาคอปลาแคปลาปลาหัวแข็งเลยนี่
อืม นี่ นี่เขาหัวแข็ง
ใส่เป็นจังใดปลาหัวแข็ง
นี่นี่นี่ปลาปลาสร้อยแม่ลูกมันแม่ลูกปลาสร้อยแม่
โอ้ลูกปลาซอยนะ
ใช่
ตาย
ปลา โอเคค่ะเก็บปลาก่อนพี่น้องมันสิตายบ่ลุงว่ะ พี่น้องปลาลายบ่ <laughs> มาอันมาจอบเบิ่งเพิ่นอัน เอาปลาต่งเนาะพี่น้องเนาะกลับแล้วจ้ะวันที่นี่ก็ <laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณที่มา ชมบรรยากาศเอาปลาลงต่งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวพอกันคลิปหน้าจ้า ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย ไปแล้ว